สวัสดีครับ ก็พบกับผม Kami Neko กับเกม Strinova นะ วันนี้ผมก็มาแวะ Strinova เซิร์ฟจีน เพราะว่า สกินแดง Meredith เนี่ยมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟจีนมาได้ สักพักหนึ่งแล้ว ก็เลยจะรีวิวก็หน่อย <laughs> แต่จริงๆผมยังไม่ได้ปลด Meredith นะ แล้วก็ยังไม่ได้สุ่มสกิน Meredith เลย แต่ก็ใน training มันมีให้ลองฟรีแล้ว ถ้ามันเป็นตู้ปัจจุบันนะ ซึ่งในเซิร์ฟจีนปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ตู้ Meredith เพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ก็
阿卡西，
อีก 42 วันนะ
这是一切的起源，也是一切的终点。
ถึงจะออก ส่วนอีกตู้หนึ่งก็จะเป็น Kokona rerun สกินทองนี่ก็เป็นเซตเดิมกับ ตู้ใน global ที่ผ่านมาเลยนะ คือเซิร์ฟจีนเนี่ย มันจะไม่มีตู้ถาวรแบบ global นะ คือถ้า ตัวไหนมันไปแล้วเนี่ย ต้องรอ rerun อย่างเดียว ไม่มีจับยัดตู้ถาวรแบบ global ผมคิดว่าเดี๋ยวเซิร์ฟ global ก็คงยัด Kokona ลงตู้ถาวรแหละ
机动天使要准备出动喽！
เพราะยีเวตมันก็ลงมาแล้วอะ เซิร์ฟจีนนี่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นยีเวต rerun แล้วก็ ตู้ไอกาก็เพิ่งออกไป สัก2 วันก่อนได้ เนี่ยก็จะเป็นตู้ Meredith สกินทองก็จะมียีเวตหมิงแล้วก็โนบุนากะ อันนี้เราไม่ส่องสกินทองนะ ก็จะมาเน้นสกิน Meredith แล้วกัน
我将引领所有人。
ส่วนตัวเซิร์ฟจีนผมยังไม่ได้ปลด Meredith เลย <laughs> ก็ให้ดูเฉยๆแล้วกัน อันนี้คือสกินปกติ ก็แบบ นะ ผมไม่ค่อยชอบแว่นของ Meredith เท่าไหร่ <laughs> มัน ไม่ค่อยสวยอะ แต่พอเป็นสกินแดงถอดแว่นนี่คือแบบมันเซ็กซี่ขึ้นมากเลย
阿卡西，这是一切的起源，也是一切的终点。
ดูแซ่บขึ้นเยอะ แค่เปิดตัวมาก็โชว์ตูดอย่างแน่นแล้ว <laughs> เนี่ยดูนะ อันนี้ปกติ อันนี้เปิดตัวสกินแดง
阿卡西，
ตูดเน้นๆอ่ะ
这是一切的起源，也是一切的终点。
จริงๆ union ที่ผมอยู่ในเซิร์ฟ global เนี่ย ก็แบบ มีเพื่อนใน Discord เนี่ย คือว่าผมเปิดแชร์หน้าจอให้เขาดูเนี่ย เขาบอกว่า เข้า global เมื่อไหร่จะถลุงตู้แน่นอนอ่ะ <laughs> จนกว่าจะออกอ่ะ บอกว่า จะยอมเปย์เพราะว่า แค่เห็นตูดนี่ก็แบบมันรู้สึกน่าเปิดแล้วอ่ะ ก็จะให้ดูรายละเอียดของตัว สกินแดงตัวละครและปืนนะ อันนี้คือ base skin พื้นฐาน ก็จะเป็นชุดสีเงิน ผมสีดำนะ คือแบบ ตอนมองสกินนี้ครั้งแรกแบบ นี่มัน Meredith จริงๆดิ <laughs> คนละเรื่องกับสกินปกติเลย
阿卡西，这是一切的起源，
คือ ยอมรับเลยว่าเซ็กซี่ขึ้นเยอะ
也是一切的终点。
ปกติแล้วสกิน Meredith เนี่ย มักจะไปแนวพวกอนูบิส ไปแนวทีมอียิปต์อะไรพวกเนี้ยนะ มีแหวกแนวมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่มันก็จะมาทางเนี้ย อันนี้ผมนึกถึงไซโนในเกนชินเลย เวอร์ชันผู้หญิงชัดๆเลย เนี่ย ก็แนวเนี้ย อนูบิส นักสำรวจทะเลทรายก็แนวนี้แหละ แต่ว่า
阿卡西，
สกินแดงเนี่ยมันออกแนวแบบ
这是一切的起源，
ผมว่ามันไปทาง
也是一切的终点。
อวกาศนะ อวกาศเอเลี่ยน สิ่งมีชีวิตลี้ลับอะไรมาเนี่ย <laughs> ไม่รู้สิ อันนี้คือสกินเดิมมัน Glide Effect Advanced Skin สกินเดิม base skin มันเนี่ยก็คือชุดสีเงินผมสีดำ อันนี้ก็กลายเป็นชุดสีดำผมสีขาว ผมว่า Advanced Skin ก็สวยอยู่นะ ผมขาวมันสวยจริง ส่วนสีอื่นๆก็จะมีสีทอง อันนี้เพื่อนในดิสบอกว่า <laughs> ดูดีอยู่นะ อันนี้สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดง แต่ส่วนตัวเนี่ยผมชอบ Advanced Skin สีดำกับสีแดงสุดละ นอกนั้นผมว่าเฉยๆ แต่สีทองก็ดูดีใช้ได้แหละ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนจะเป็นวงอะไรมาเนี่ย คือเพื่อนในยูเนียนบอกว่ามันอารมณ์ประมาณน้ำมันดิบอะ <laughs> คือเรียกอย่างนี้เลย น้ำมันดิบที่เป็นกายร่างเป็นสิ่งมีชีวิตได้ <laughs> เอเลี่ยนชัดๆอะแต่สีน้ำเงินก็ไม่แย่นะ เอาจริงๆ คือสวยหมดทุกสีอะโชว์อีกรอบ เนี่ยดูดีนะ ปกติ ไอ้ที่ Meredith ถืออยู่เนี่ย ถ้าเป็น skin ปกติมันจะเป็นตัวต่อพันปีอะแต่ว่า <laughs> อันนี้มันกลายเป็นถ้วยอะไรสักอย่างไปแล้ว เอาละอันนี้ดูตัวละครเสร็จแล้ว เราก็มาต่อด้วยปืน
我将引领所有人。
นะ ปืนก็คือเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ คือ skin ปกติมันยังดูเป็นสไตเออร์อาร์ AUG อยู่บ้างนะ แต่พอเป็น skin แดงคือแบบสไตเออร์อาร์เรากลายเป็นปืนอะไรไม่รู้ น้ำมันดิบกลายร่างเป็นปืน ปืนเอเลี่ยนชัดๆอ่ะ อันจริงๆแบบ ผมไม่ค่อยชอบหน้าตาปืนมันเท่าไหร่เลย อันนี้คือ skin เดิม Base skin Kill effect อันนี้ Advanced Skin แต่ถ้าเป็นตัวละครเนี่ยผมว่า Advanced Skin สีดำมันก็ ดูดีนะ แต่พอเป็นปืนผมว่าเฉยๆ อันนี้สีทอง ยิ่งดูแบบเป็นเอเลี่ยนมากกว่าเดิมอีก สีน้ำเงินก็ใช้ได้ ส่วนตัวผมว่าสีแดงดูดีสุดแล้ว <laughs> ในทุกสีนะ แต่มอง skin ปืนอันเนี้ย แล้วแบบสีแดงเนี่ย ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม มังกรฟ้าโอซิริส การ์ดยูกิอ่ะ <laughs> มันนึกถึงแบบนั้นจริงๆนะ เอาล่ะ แล้วก็โชว์ skin ให้เห็นก็ประมาณนี้แหละ
我将引领所有人。阿卡西，
และทีนี้เดี๋ยวเราไปลองใน training ก่อนดีกว่า
这是一切的起源，也是一。
โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาใน training แล้วนะ เนี่ยก็จะมีให้ลองฟรีนะ
轮到我出击了。
เนี่ยสกินแดงปกติไม่สิสกินธรรมดาเนี่ย นางจะถือตัวต่อพันปี <laughs> แต่พอเป็นสกินแดงกลายเป็นอะไรไม่รู้แหละ ถือถ้วยน้ำมันดิบ ที่สามารถแปลงร่างได้
无尽奥秘皆藏于此。
เหมือนเป็น ถ้วย อะไรสักอย่างนี่แหละ ส่วนอันนี้ก็เป็นปืน
无尽奥秘。
อันนี้คือตอนถือแบบครบเซตนะ เนี่ยแต่ว่า ไอ้สกินแดงที่มีให้ลองฟรีเนี่ย มันได้ลองแค่สีปกติเท่านั้น ก็จัดไป
为了所有人。
ถ้าใครจะปลด Advanced Skin ก็คือมันก็ต้องใช้ base string เงินม่วงเยอะหน่อยนะ ปลด Glide Effect ก็ 2,000 ปลด Advanced Skin ก็ 2,000 แล้วปลดสีอื่นๆอีกสีละ 2,000 ก็ต้องมีอย่างน้อย เอ๊ะ ถ้าอยากปลดทุกสีเลยก็ต้องเตรียมมา10,000 base string เลยมั้ง <laughs> เยอะอยู่ แค่เปิดมาตูดก็แน่นแล้ว ถูกใจมาก <laughs> ดีงาม ยอดเยี่ยมนะ โชว์ให้ดูรอบๆก่อนนะ อันนี้ก็เป็น Glide Effect
遁入无我之境。
Glide Effect ก็แบบ ก็ดูดีใช้ได้ คราวนี้มาลองยิงดีกว่า ว่าเสียงปืนจะเป็นยังไงนะ ถ้าสังเกตดีนะ ไอตัวปืนแดงของ Meredith เนี่ย เวลาเรา ADS เนี่ยมันจะโชว์ว่า มีตัวเลขบอกว่า กระสุนในแม็กเราเหลือกี่นัดนะ คือสรุปนะ ผมชอบเสียงปืนมากอะ เสียงตอนยิงนี่แบบ ดูดีใช้ได้ แต่ว่า ไม่ค่อยชอบโมเดลปืนมันเท่าไหร่เลย คือมันเป็นปืนเอเลี่ยนไปเลยอะ อันนี้คือยังไม่ได้อัปเกรดนะ ถ้าอัปเกรด fire rate จาก 690 เป็น 725 นัดต่อนาที ไม่มีปลอกกระสุนออกมาแบบพวก skin ธรรมดานะ เหมือนเป็นฟองลอยขึ้นแทน
飞升时刻。
อันนี้ passive ของ Meredith บินยิงได้ ก็เสียงปืนก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวขออัปเกรดแป๊บนึง ไหน reload วะ อ๋อ นี่ reload speed อันนี้น่าจะ recoil handling headshot damage อัพให้หมดทุกอย่างเลยแล้วกัน เลือก awake 3 ไว้แล้วกัน คราวนี้ก็จะเป็น Kill effect นะ
阿卡西在呼唤，是你脑海中的声音，指引我们相遇，吞噬、包裹。时代长眠于此，共生共息。精神意志皆已回归宇宙，洞察一切，我即万物化身。
เสียง Q ตอน Q ของปืนนี้ก็แบบ ใช้ได้ <laughs> ชอบอยู่
飞升时刻，阿卡西在呼唤。
รู้สึกว่าตั้งแต่มันปรับ recoil เนี่ย ปืนมันคุมง่ายขึ้นเยอะ <laughs> ซีซั่นแรกๆที่ผมรู้สึกว่าปืน Meredith เนี่ยคุมยากมาก เดี๋ยวพอถ้าตอนอัปเกรดยังไม่เต็มนะ
到这里，察一切，
โอเค ทีนี้ก็
我即万物化身。
โชว์ skill แล้ว สกิล Q
徘徊宇宙一隅。
อันนี้เป็น awake 3 ก็ศัตรูที่อยู่ในวง skill ก็จะตาบอด มองไม่เห็น
聆听感召。
โอเค เวลาเราอยู่ในวง skill เนี่ย ก็จะมีเสียงแบบหลอนๆหน่อยนะ ส่วน ulti
无处可逃，无所遁形。
遁入无我之境。
รู้สึกว่า ulti มืดกว่าเดิมนะ ปกติก็มองอะไรแทบไม่เห็นอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยถ้าอยู่แถวแถวขอบ smoke นะ <laughs> อยู่ใน skill ยิ่งมืดอ่ะ
到这里就够了，是你脑海中的声音
ถ้าไม่มีใครสแกนนี่คือมุมมองเราจะแคบมากเลย
指引我们相遇，吞噬、包裹、燃烧，长眠于此，共生共息，
เดี๋ยวโชว์ ulti
精神意志
โชว์ ulti อีกรอบแล้ว
皆已回归宇宙之眼，洞察一切。我即万物化身。飞升时刻。
全知全能之眼，
死亡。尘埃何必留恋俗世？
ส่วนสกิล C นี่รู้สึกไม่เปลี่ยนมั้ง สกิล C เนี่ยก็คือ awake 3เก่านะ ก็คือเป็น smoke งี้ แต่เสียดายมันไม่เปลี่ยนตาม เปลี่ยนแค่สกิล Q น่าผิดหวังไปหน่อยนะ
聆听感召。
สกิล Q ปกติยังเปลี่ยนเลย ก็คือผมหัก คะแนนตรงนี้อย่างเดียวเลย รู้สึกว่าจะทุกตัวเลยไหมที่มีสกินแดงอ่ะ คือ มันเปลี่ยนเอฟเฟกต์แค่สกิลธรรมดา แต่ไม่เปลี่ยนสกิล C อาจจะเพราะว่าสกิล C มันเพิ่งเข้ามาทีหลังแล้วมั้ง แบบน่าจะตอน demo 2.0 อะไรสักอย่างนี่แหละ ผมไม่ค่อยได้ตามข่าวอัปเดต Strinova เซิร์ฟจีนเท่าไหร่ ตั้งแต่เซิร์ฟ global มันเปิดนะ เอาไปว่าก็ รีวิวสกินแดง Meredith เนี่ยก็จบเท่านี้ก่อนละกัน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe นะ <laughs>